สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่วิลล่าบาหลีนะครับ ที่ระยองครับแถวแกลงนะฮะ ก็ด้านนู้นมีพิซซ่านะครับนี่นะเตาฟืนด้วย พิซซ่าเตาฟืนขึ้นชื่อครับที่วิลล่าบาหลี นะฮะเดี๋ยวคืนนี้ผมจะพักที่นี่ครับ เรามารีวิวกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โหมี welcome
สวัสดีครับเชิญครับ
หาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็น reception ครับ ก็มี โอ้รูปภาพ การเต้นร่ายรำแบบบาหลีด้วยนะครับ
เอ่อ เอ่อมันมันห้า ห้า เตียงเดี่ยว
ก็จะเป็นวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัส หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมอาหารมื้อเช้าสองท่าน ศุกร์เสาร์
อ๋อ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมอาหารมื้อเช้าสองท่าน
ถ้าเป็นเป็นห้องอย่างนี้
ข้าวอย่างวันนี้ สองพัน บาทพร้อมอาหารมื้อเช้าสองท่านเพราะวัน long weekend
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ฮะ
อย่างนี้ราคาเท่ากันกันแต่เป็นห้องๆฮะ
อ๋อ
สามสี่ด้านนี้นะครับ หนูดูสามสิบนาทีสามสิบให้เขาหน่อย
สามสองอะฮะ
สามสิบอยู่ด้านโน้น
สามสอง
เขากำลังมา ด้านนี้นะฮะสามสอง
สามสี่
สามสี่สี่สามสองฮะขึ้นบันไดนี่เลยครับ
นี่ก็เข้ามาที่ห้องพักครับ นี่เป็นเตียงนะครับ แล้วก็ นี่อยู่ชั้นสองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเว้าเล่นมุมนิดหน่อย เข้าไปนั่งเล่นได้ แบบนี้ฝรั่งชอบนะครับ แล้วก็เป็นไม้นะครับ โคมไฟ ก็มีทีวีอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตู้เย็น นะฮะ มีกระจกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้เป็นระเบียงครับ สามารถเปิดออกไปนั่งเล่นได้ นะฮะ หาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ ราคารู้สึกจะอยู่ พันกว่านะครับ ในช่วงที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ตอนนี้ไว้วางของผมก็วางกระเป๋า นี่ภาพเขียนบาหลีอีกแล้วครับ เป็นภาพเขียนจริงๆนะครับ ไม่ใช่เป็นภาพก๊อปปี้ แล้วก็ นี่ห้องน้ำครับก็มี โถนั่งนะครับ มี ฝักบัวนะครับมี พวกเครื่องสุขภัณฑ์ อันนี้อ่างล้างหน้า อันนี้ไม่ใช่บันไดนะครับเอาไว้วาง พวกผ้าเช็ดตัวอะไรต่ออะไร